สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับ วันนี้น้องโอมาเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม Next Gen Ranger Stormtrak นะครับ 4x4 นะครับ สีดำนะครับ ขับ 4 นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่นะครับ 1,414,000 บาทนะครับผม อันนี้นะครับก่อนรับชมคลิปนะน้องโอฝากกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ โอจะกระซิบบอกว่าโปรเจ้าตัวนี้เด็ดมากนะครับ ดาวน์ 25%นะครับ ดอกเบี้ยไปเลยนะครับ 2.39 แล้วก็มีtop up พิเศษด้วยนะครับ มีช่วงตรุษจีนนะ มีรางวัลอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามมาโอมาเลยครับผม ตัวนะครับตรุษจีนปีนี้นะครับ ที่ฟอร์ดซานาบี้อะไรเรามีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ วันนี้โอมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ น้อง MC นะครับ อันนี้สั่งตรงมาจากชาวจีนนะครับ อย่าดูหน้าเลยฮะว่าจีนจ๋าไม่จ๋านะครับ ขอเรียนเชิญครับผม หมูลี่ครับ
สวัสดีค่ะ你好大家好ค่ะซินเจียนอยู่อีซินเนียหัวชายค่ะ
ครับหมูลี่ครับวันนี้พี่โอ บอกโปรเด็ดๆให้ลูกค้าครับ ถ้าเกิดลูกค้าออกรถเดือนนี้ลุ้นอะไรบ้างครับผม
มีทั้งหมด 4 ต่อเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ของสาขาสุขาภิบาล
โอเคครับไปครับ
<laughs> ตอนนี้
ครับผม
ต่อที่ 1 ค่ะ ส่วนลดนะคะที่เราให้มากกว่า 100,000 บาทค่ะ ต่อที่ 2 นะคะ ลูกค้ามีรถค่ะมีรถเก่ามาแลกรถใหม่นะคะ ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 30,000 บาทค่ะ แล้วก็ต่อที่ 3 นะคะ รับทองมูลค่า 1 บาทนะคะ
ทองใช่ไหมครับ
ทุกคัน
ทองใช่ไหมครับ ไหนหาทองหน่อยดิ เอาไปแล้วลูกค้าครับ ผมให้อันนี้ไปเลยฮะ1 บาทไปเลยครับรับรถเดือนนี้นะครับ เหลืออีกต่อนึงครับน้องหมวยโพจะมาต่อที่รถแล้วครับผม
แล้วก็ต่อสุดท้ายนะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถแล้วก็ออกรถในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เฉพาะที่เราเท่านั้นนะคะ สามารถลุ้นรับนี่เลยค่ะ ตู้เย็นนะคะ1รางวัลค่ะ
ครับบอกขอบคุณน้องหมูลี่มากนะครับเอ๊ะบ๊ายบาย ครับนี่ครับเดี๋ยวพามาดูตู้เย็นนะครับ รีวิวรถเยอะมาแล้วครับผมจะเล่าว่ารีวิวของแถมบ้างนะครับ อันนี้ลูกค้าลุ้นรับเลยนะ รับรถเดือนนี้นะครับ จัดไปเลยครับผมกับตู้เย็นขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ลุ้นรับกันนะฮะ น้องโออยากให้ลูกค้าน้องโอได้มากเลยนะครับ ลุ้นรับรางวัลนะครับ เมื่อกี้พรีเซนเตอร์แขกรับเชิญน้องโอ present แล้วเนาะลุ้นรางวัลต่างๆ แล้วก็ตู้เย็นก็มีสิทธิ์ลุ้นรับด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถรุ่นที่โอจะมารีวิววันนี้นะครับเด็ดดวงขนาดไหนครับตามมาเลยครับผม ฮิวฮิว ครับนะครับวันนี้นะครับโอมาเจ้า Stormtrak นะอย่างที่โอเกริ่นไปนะครับเดี๋ยวมาไล่สเปคคร่าวๆนะครับเจ้าโปรโมชั่นเนี่ยโอบอกไปแล้วเนาะนี่เลยฮะ หล่อไหมครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ C-cam ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับอันนี้แล้วมีอักษร Ranger นี่นะครับอักษร Ranger หล่อๆให้คุณลูกค้าเลยนะครับ โอ้โหหล่อๆเลยทีเดียวฮะ เราก็รีวิวรูปแบบใหม่นะครับรอบนี้อย่ามาดูตรงนี้นึงครับในส่วนของล้อนะฮะ นี่ นะฮะผมล้อขนาด20นะครับมีแจมสีส้มๆตรงนี้ด้วยนะครับหล่อมากนะครับมากับยางกู๊ดเยียร์นะครับ อันนี้มากับยางพรีเมียมสุดๆนะครับ ลูกค้าได้ตัวนี้ไปครับนุ่มหนึบเงียบครับ โอ้โหเซ็นเซอร์มีให้หมดแล้วนี่ฮะเซ็นเซอร์ ความปลอดภัยมาเต็มนะครับผม ในส่วนตรงนี้ครับกล้องรอบคันครับผม นี่โอ้โหกล้องรอบคันหล่อๆเลยนะฮะ ความปลอดภัยมาเต็มนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดนึงครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมา ครับด้านท้ายนะครับ roll bar ปรับระดับได้นะฮะ นี่เลยครับโอ้โหมันสามารถปรับระดับได้ หลายระดับมากครับคุณลูกค้าบดแบกสัมภาระนะฮะอันนี้ จบครับตัวเดียวนี่ครับดูมุมกว้างๆครับนี่ครับมันปรับได้หลายระดับมากนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับนี่อักษร Stormtrak นะครับหล่อๆเลย แล้วก็จะมีคำว่าขับสี่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้น้องโอมาแปลกแนวนะครับผม อยากรู้ว่า อักษรมันตรงยังไงนี่ ดูผ่านช่องน้องโอเอากระจกมาส่องได้ฮะ <laughs> โอเคนี่กลับหัวนิดนึงครับเห็นระบบ ส่วนของด้านท้ายครับ บันไดครับผมของ Ford อย่างที่โอบอกไปครับเอกลักษณ์ของ Ford เลย แหมมีบันไดท้ายเหนียบขึ้นง่ายๆเลยครับตรงนี้ แล้วก็โอเสริมนิดนึงครับตรงไฟท้ายนี่นะครับเห็นไหมครับระบบความปลอดภัยนะครับมีเตือนการชนขณะถอยหลังนะครับ พิเศษเพิ่มเติมนิดนึงนะครับมันจะเบรกให้เราด้วยนะ นี่ครับในส่วนของตัวนี้นะครับนะครับมันจะเบรกให้เราด้วย ถือว่าตอบโจทย์ครับเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับไอ้น้องโอนั่งอยู่ตรง cockpit ของคนผู้โดยสารด้านข้างนะครับ อันนี้ก็มาจัดหนักจัดเต็มครับลูกค้าหล่อมากครับ จะมีคำว่า Stormtrak ตรงนี้นะครับ โอเคที่วางแก้วซ้อนไว้อย่างดีครับผมสามารถกดเปิดปิดได้มีที่วางโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเค ในส่วนของตัวนี้นะครับมี wireless charge ให้ตรงนี้นะครับมีสายชาร์จ ทุก type ให้เลยครับตรงนี้เราสามารถชาร์จได้หมดนะครับ ในการชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะฮะ เกียร์ shifter ครับผมสังเกตหัวเกียร์ของเขาไหมครับโอ้โหหรูหราหมาเห่ามากครับ มีดิ้นได้สีแดงด้วยนะครับออกแนวแดงๆหน่อยเนาะเพิ่มความสปอร์ตครับขับ4ของเจ้าตัวนี้นะครับเราสามารถปรับโหมดการขับขี่ตรงนี้ได้นะครับ 4 High นะครับ 2 High 4 Low สามารถหมุนปรับตรงนี้ได้ง่ายดายมากนะครับมีเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยฮะเป็นกระบะพรีเมียมครับคุณลูกค้าที่โอบอกไป ตัวนี้ตัวเดียวจบๆเลยครับไฟด้านหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมสับครับรุ่นนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูตรง cockpit คนขับนิดนึงครับว่ามีดวงบ้างนะครับตามมาเลยครับผม ชแวบนะครับ อันนี้นะครับน้องโอมาอยู่ตรงหลังพวงมาลัยของ ผู้ขับขี่ของตัว Stormtrak นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ความปลอดภัยของ เจ้าตัวรถเนี่ยให้คุณลูกค้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับ cruise control ตั้ง limit ความเร็วนะครับ เพิ่มลดนะครับ เพิ่มลดความเร็วตรงพวงมาลัยได้เลยนะ มีระบบกะระยะตามรถคันหน้านะครับ เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็มี lane keep ให้ด้วย ถึงจุดหยุดนิ่งเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ ปรับโหมดการขับขี่ น้องโอเกริ่นไปช่วงกลางคลิปแล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้คือแบบรับเข้ารับสายโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ เรื่องเครื่องวิทยุนะครับ เราสามารถตรงนี้ได้ไม่ต้องมานั่งเอามือไปเอื้อมตรงหน้าจอนะครับ หน้าจอของเขาใหญ่มากนะครับ ของตัว Stormtrak ขับ4นี้นะครับ โอ้ได้เกียร์ e-shifter มาก็คุ้มแล้วครับคุณลูกค้าอย่างที่โอบอกไปมาครับ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมตรงที่อื่นบ้างนะครับ ครับสวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ วันนี้โอน้องโอไปเร็วๆเลยนะ เรารีวิวมาเจ้าตัวนี้มาหลายหลายคันหลาย EP อะเนาะก็คือตัวนี้นะครับเป็นขับ 4 นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 1,414,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดาวน์25%นะ ดอกเบี้ย 2.39 นะครับ แล้วก็ซื้อสดนะน้องโอจัดส่วนลดหนักๆให้แน่นอนครับ รีบทักมา ของแถมโอบอกไปแล้วนะ มีอะไรบ้างช่วงต้นคลิปนะครับ มีลุ้นรางวัลลุ้นทองด้วย โอ้โห ได้รับทองไปเลยครับ 1 บาท ออกเจ้าตัว Ranger ปีเดือนนี้นะครับแหมจะข้ามปีแล้ว แล้วก็ก่อนจบคลิปนะครับผมกด subscribe นะครับ กดติดตามให้โอได้นะครับ สนใจโปรดีๆ แบบนี้สแกน QR code ด้านล่างนะครับ แล้วก็ติดต่อที่เบอร์นะครับ 096 นะครับ 967 541 นะครับ วันนี้น้องโอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ